พอเราจัดทีมกันเสร็จ ปัญหาต่อมาก็คือ เราจะเตะกันที่ไหนล่ะ ที่นี่มีแต่ทางเดินแคบๆ แล้วเราก็มีความคิดว่าเราต้องสร้างพื้นที่ของเราเอง เรารวบรวมเศษไม้เก่าๆ ผูกเข้ากับแพปลา ทำอย่างนี้ทุกวันหลังเลิกเรียน แล้วเราก็สร้างสนามของเราขึ้นมา มันโยกเยกแต่มีหัวตะปูเต็มไปหมด บอลตกน้ำบ่อยมากเลย พวกเราด้วย แต่เราก็เรียนรู้ในการเล่นบนสนามแบบนี้ ก็นี่แหละสนามของเรา ชาวบ้านก็หาว่าเราบ้า
สนามนี้อาจจะเป็นแชมป์โลก
แต่เราไม่สนหรอกเพราะเราอยากเล่น แล้ววันหนึ่งเราก็ได้ไปสมัครการแข่งขันฟุตบอล
พังงาครับ
จะแข่งดีเหรอ
ไม่รู้ดิ แล้วเราจะสู้กับเขาไหวเหรอ
ถ้าเป็นคุณจะทำอย่างไร TMB เชื่อว่าพลังในตัวคุณเปลี่ยนโลกให้ดีขึ้น TMB Make the Difference.